มัง สูปัตพยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนัง โอทนัง อุทกังวรัง พุทธัสสะ ภูเชมะ เอ ภัตตานิ สะปริวารานิ
โตเทนังเปตานังปะกปติอิชิตังปัจฉิตังตุมหังคิปะเมวะสะมิจตุสัพเพปเรนตุสังกปา
ภิกขุ
จันโทปนารโสยถานิโชติรัตโสยถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสิลิสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง นุภาเวนัสสัพพะ
ท่านใดสะดวกก็
ก็เลยร้อนหน่อย
เรียนเชิญถวาย
กราบขอไป
จตุปัจจัย
ยกได้เลยครับก็ต่อกัน เออ อ่า
อ่า
ญาติญาติที่มาจากกรุงเทพ
เอาข้าวข้าวสวยมาบ้างนะ
พี่น้องเราที่มาจากกรุงเทพนะครับ
เอาเอาเอาข้าวสวยมาเอาน้ำเย็น
ทางด้านทิศใต้เลยนะครับโต๊ะจีนลงครบทุกโต๊ะเลยครับ
โมโม
ญาติพี่น้องลูกหลานนะครับให้ช่วยกันดูแล พี่น้องที่มาจากแต่ละที่นะครับให้ช่วยกันนิดนึงนะตอนนี้ทางด้านทิศตะวันออกของประลัมพิธีแล้วก็สำหรับพระสมณศักดิ์นะครับด้านบน ที่อยู่ตรง ด้านหลังกองอำนวยการตรงนี้โต๊ะอาหารแล้วก็ทางด้านของแม่ครัวโต๊ะจีนนะครับลงอาหารได้เลย เพราะว่าพิธี หมู่บ้านไหนนะครับที่มาอยู่ตรงนี้ถือว่าเป็นญาติพี่น้องเราหมดนะครับดูแลกันให้เราประสานต้องขอบคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นแม่ครัวพี่เลี้ยงนะครับช่วยจัดลงโต๊ะทุกโต๊ะเลยครับแล้วก็
ท่าน ประธาน นะครับนะท่านนั้นก็คือท่านสจ กิติทองจันทร์วรพัฒน์นะครับนะสจเขตอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษเขตอำเภอขุขันธ์ของเรา นะครับนะได้ ดูแลญาติพี่น้อง ได้ดูแลญาติพี่น้องสำหรับ มือกล้องนะครับนะเห็นจับทุกช็อตทุกมุม นะครับนะก็ขอให้เก็บงานให้ได้มากที่สุดนะครับนะ นะครับคณะเจ้าภาพลูกหลานนะครับก็ขอให้ญาติพี่น้องของเรานะครับนำไปที่เต็นท์ทางด้านทิศตะวันออกเพื่อจะได้ถวาย พระไตรแด่พระสงฆ์นะครับ เรียบเลยเอาไปนั่งปั๊บเขาก็ไปเลยทีเขาจะยากอะไรให้แต่ไปนั่งโต๊ะนะครับ
ให้น้องๆเขาประเคนอะไรก็ได้ครับ เอาเดี๋ยววงนี้ก่อนครับ ย่อมเอาเอาจะวงนี้ก่อน
ไม่ได้ลุงทำกินข้าวนะไม่ได้ลุงทำกินข้าวนะ
ไหน ลุงทำ ไว้ ลุงทำ แกกลับมาเลยแกไปไหนแล้ว
ถวายเลย เออเอาค่ะ ถวาย ไปตรงไหนแน่นะไปให้ครบเลยครบแล้วบอก อันนี้ จะถวายหรือยังถวายแล้วถวายถวายแล้ว
อาจารย์นกเกียรติ
มาค่ะ
สบายดี
ทั้งหมดเลย
สาธุ ล้ำหน้าเขาเนี่ย
เล่นเทาโต๊ะนี้ได้อยู่ป่ะ เล่นเทาโต๊ะนี้ได้อยู่
ได้ได้ได้ถวายทั้งหมดตัว
บอกทางด้านโต๊ะจีนได้นะครับเพราะว่าอาหารเพียบ วันนี้เราสั่งมาไว้ทั้งหมดร้อยโต๊ะนะครับ
ถวายเลยค่ะ ไปเองมาสิ ต้องอยู่ที่ฉัน คือฉันฉันฉันจริง
เดี๋ยวจะคุยเรื่องปานน้อง
ยังไม่ได้รู้
ที่ร่วมด้วยช่วยกันดูแล ความเรียบร้อยมาถึงขณะนี้ ในช่วงเวลาต่อจากนี้ไปอีกไม่นานก็คงจะเป็นพิธี เรื่องการบายศรีสู่ขวัญผูกข้อไม้ข้อมือคุณแม่อ่ำ พงษ์วิเศษนะฮะ ที่โยมนั้นโยมแม่ได้มีอายุในวันนี้แปดสิบ แปดสิบปีนะโดยคุณหมอคุณหมอพราหมณ์ทำขวัญนะฮะ ท่านได้มา ทำพิธีให้ในวันนี้ นะฉะนั้นก็ให้โยมทั้งหลายได้เข้าร่วม พิธีโดยพร้อมเพรียงกันที่ได้มาในวันนี้ที่มาจากกรุงเทพมหานครก็ดีลูกหลาน ทั้งใกล้และไกลที่เดินทางมา ร่วมงานฉลองอายุวัฒนมงคลของโยมแม่อ่ำ พงษ์วิเศษในวันนี้ก็ขอแจ้งให้ญาติโยมทั้งหลายได้ทราบว่ากิจกรรมในโอกาสต่อไปนี้ก็คือในเวลาบ่ายสองโมงถึงบ่ายสามโมงเป็นเรื่องของการสู่ขวัญ การสู่ขวัญนะฮะผูกข้อไม้ข้อมือเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับโยมแม่ ที่จะมีชีวิตต่อสู้เพื่อเป็นร่มโพธิ์ร่มไทร ในโอกาสต่อไปของลูกหลานนะ ฉะนั้นวันนี้ญาติโยมทั้งหลายที่จะเข้าร่วมพิธี ก็ขอเจริญพรนะโยมนะ นะฉะนั้นวันนี้มี หมอพราหมณ์พิธีมงคล ซึ่งเดินทางมาจากอำเภอบางกรู ก็คือคุณพ่อศิลป์ชัยวิเศษอยู่บ้านตะเภาหมู่สามตำบลตูมอำเภอปางกู่จังหวัดศรีสะเกษซึ่ง คุณคุณพ่อศิลป์ชัยวิเศษนี่เป็น พราหมณ์พิธีมงคลที่ได้ทำพิธีมงคลมาเยอะ